ครับเดี๋ยวผมโหลดลงมาแล้วจะได้พิมพ์รอไว้ได้เปิด แป๊บเดียวนะ คือตัวสดมจะได้ถูกนี่ครับคุณครูเนาะหนึ่ง เลขประจำตัว สองคำนำหน้าชื่อ สามชื่อสี่นามสกุลห้าตำแหน่งตำแหน่งในที่นี้ หนึ่งคือผอ สองคือรองสามเรียงตามลำดับอาวุโส หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วแต่เราจะให้ใครเป็นลำดับไหนนะครับแค่นี้ นะครับโอเคไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ยพิมพ์ตรงนี้รอไว้อย่างน้อยคุณครูควรจะมีสัก สิบคนถ้าไม่มีถึงสิบคนทำให้ถึงสิบก็ได้หรือ เอาเท่าที่มีก็ได้เอาเท่าที่มีแต่ว่าถ้าเรามีสามคนเนี่ย ก็เอาสามคนนั่นแหละ นะครับ นะเพราะลบได้ครับมันลบได้มันเพิ่มได้มันแก้ได้หมดนะครับ อ่าคราวนี้อันนี้คือ อันนี้คือ เนาะของคุณครูส่วนของเด็กเดี๋ยวผมจะพาไปดูของเด็กนะว่าหน้าตาของเด็กจะเป็นยังไงนะ โอเคนะผมผมย่อตัวนี้ลงนะ ในส่วนของเด็กเนี่ยนะครับ งานวิชาการฐานข้อมูลนักเรียน เนี่ย ฐานข้อมูลนักเรียนเนี่ยจะต้องเอาข้อมูลนักเรียนทุกคนใส่ลงไป ที่บอกเมื่อเช้านี้ว่าข้อมูลนักเรียนทุกคนเนี่ยมันจะเหนื่อยแต่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่นะตอนนี้ท่านยังเข้าระบบไม่ได้ นะถ้าต้องมีครูประจำชั้นก่อนถึงจะเอาอะไรไปใส่ได้ ถึงจะเอาเด็กไปใส่ได้ถูกไหมครับต้องมีชื่อครูก่อนอันดับแรกถ้าไม่มีครู ไม่มีนักเรียน นะครับอ่าเริ่มของคุณครูเนี่ยตัวอย่าง Excel เป็นแบบเอ้ยของนักเรียนตัวอย่าง Excel เป็นแบบนี้ครับ นะ เอาละ เงียวอีกแล้ว อ่ามาแล้วไหม น่าโชคดีที่ได้อ่ะเปิดให้ดูนี่ครับของนักเรียนครับ นะจดถ่ายรูปก็ได้หรืออะไรก็ได้แล้วแต่ สรุปแรกเป็นเลขประจำ เลขประจำตัวนักเรียนนะครับที่มันอยู่ในอะไร ที่มันอยู่ใน อ่าปพ ที่ทะเบียนนักเรียนน่ะ นะครับสองเลขประจำตัวสิบสามหลักสามเลขที่ในห้องเรียน สี่คำนำหน้าเด็กชายเด็กหญิง ห้าชื่อหกนามสกุลเจ็ดเพศหนึ่งเป็นชายสองเป็นหญิง เตรียมเอาไว้เลย นะครับ แล้วก็รหัสชั้นเรียนรหัสชั้นเรียนเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า หนึ่งคืออนุบาลหนึ่งสองคืออนุบาลสองสามไล่ไปเรื่อยเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไล่ตั้งแต่อหนึ่งอสองอสามปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกปหกจะเป็นเลขอะไรปหก เลขเก้า ใช่ไหมครับปหกจะเป็นเลขเก้ามหนึ่งจะเป็นเลขสิบมสองเป็นสิบเอ็ดมสามเป็นสิบสอง นะครับ ห้อง ถ้ามีหลายห้อง นะครับถ้ามีห้องเดียวใส่ศูนย์ หรือใส่เลขหนึ่งก็ได้ห้องหนึ่งแต่ถ้ามีสองห้องก็เป็นหนึ่งกับอะไรสองเช่นสามทับหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นปสามก็เลขอะไรเลขหกใช่ไหม อ่านะครับ แล้วก็ ห้องที่ สองโอเคไหม นะครับนี่คือ คือรูปร่างหน้าตาของวิธีการเอาเอาเด็กใส่ แล้วเด็กที่ผมให้ใส่เนี่ยก็ลองใส่อหนึ่งอสองอสามอสี่สักชั้นละห้าคน นะครับ ห้าคนพอ ไอ้ห้าคนเนี่ยอาจจะเป็นเด็กเพราะผมไม่ได้ให้เตรียมเด็กมาท่านใส่สมบัติสมศักดิ์สมบูรณ์สมอะไรกันแล้วแต่ นะครับ นะขอห้องละห้าคนห้าหกสามสิบ ฮะ ครับเพื่อเตรียมเอาไว้อะไรอัพอะไรอัพโหลด เนาะ ถ้าท่านมีไฟล์ Excel อยู่แล้วก็มาจัดสดมใหม่ ให้เป็นไปตามนี้เท่านั้นเอง นะครับ มาจัดสดมใหม่ให้เป็นไปตามนี้แล้วท่านก็เตรียมอัพโหลดเพราะเดี๋ยวผมจะสอนว่าจะต้องเซฟแบบไหนทำอย่างไร นะครับ เนาะ ลักษณะนั้น นะครับ ครับอย่างนี้ครับเราเราไม่ต้องเข้าไปในระบบของ เอส เอ็ม เอส เลยนะ ผมให้ท่านทำใน X อะไรเลย ทำใน Excel เลย Excel แบบ Standalone ไม่ต้องเชื่อมต่อ นะครับไม่ต้องเข้าไปดาวน์โหลดตัวนี้ผมเอาตัวอย่าง สะดมมาให้ดูเพื่อที่จะได้ทำให้ถูก นะครับตอนจะอัปโหลด ใจไหม นะครับ อ่ะลงมือเลยขอครูสิบเด็ก ห้องละห้าคน นะครับ ขอเด็กห้องละห้าคน นะครับรหัสชั้นเรียนเช่นรหัสชั้นเรียนเลขหนึ่งก็กี่คนห้าคน เนาะ เก้าห้าสี่สิบห้าอนุบาลหนึ่งไม่มีไม่ต้อง เอาอนุบาลสองอนุบาลสามใช่ไหมปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหก นะครับ เอาแค่นั้นพอก่อนมัธยมก็ไม่ต้องเยอะไป นะครับเพราะว่าถ้าท่านเข้าใจแล้วท่านไปเพิ่มได้ อ่ะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งตั้งแต่ครูเลยเขาบอกอ้าว person นี่ครูครับ มีอะไรบอกกันไม่เป็นไรปิ๊กมันเดินได้หมดวันอ่ะ ปล่อยมันเดินไป นะ ของครู อันดับแรกเป็นอะไร เลขประจำตัวประชาชนเนี่ยครับเนี่ยสดงตัวเนี้ย นะครับ เลขของครู นะครับ เปิดใช้งานการแก้ไขเนี่ยของครูจะเป็นแบบนี้ ให้ท่านก็เตรียมเนี่ย เห็นไหมครับ มีเลขประจำตัวคำนำหน้าชื่อนามสกุล รหัสตำแหน่งคำว่ารหัสตำแหน่งคืออะไร รหัสตำแหน่งคือถ้าผู้อำนวยการคนที่หนึ่งรองสอง ครูไล่ไปเรื่อยๆครับความสำคัญลำดับความสำคัญในโรงเรียนท่านก็ประมาณเอาไม่เป็นไรหรอกนะครับ นะจนสุดท้ายเลยคือ ลูกจ้างพันโลงนะครับนะครับจนสุดท้ายพันโลงลำดับที่เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับลำดับความสำคัญแต่ถ้าเขาเป็นครูด้วยกันเนี่ยท่านอาจจะเป็นเลขสองเหมือนกันก็ได้ นะครับเช่นหนึ่งผอสองรองสามครูครูก็สามหมดเลยสาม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 ถ้าเป็นครูครูปกติสามครูผู้ช่วยก็เป็นไงสี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในนี้มีนะครับกำหนดไว้ เนาะ นะอ่ะทำเลยครับให้เสร็จภายในสิบห้านาทีนี้ นะ ขอครูสิบคน นักเรียนชั้นละห้าคน สมมุติเอาไม่ได้ชื่อ อันนี้ของครูนะครับนี่ส่วนของนักเรียนก็ student student ก็เป็นอย่างนี้ครับ ครับครูพอ พอลงแล้วแต่ครับ พอลงมีก็ใส่ไปถ้าไม่จำไม่ได้ก็ยังไม่ต้องใส่ นะ เอาให้ครูพอ
แค่ครูพอ
พอลงก็คงไม่ใช้แล้วมั้ง แต่พอลงจะลาก็ต้องใช้เว้ย อันนี้ของ นักเรียนครับ ของนักเรียนก็จะเป็นอันนี้ เนาะนี่ นะครับนี่ นะครับของนักเรียนก็จะมีเลขประจำตัวนักเรียน ตาม สมุดทะเบียนน่ะทะเบียนนักเรียน นักเรียนต้องมีเลขประจำตัว แล้วก็เลขประจำตัวประชาชนสมมุติเอาก็ได้เลขประจำตัวประชาชน นะครับ เลขที่ เลขที่ก็เลขที่ในชั้นของเขาอะครับใครเลขที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงมานะครับ คำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุลเพศ เพศชายเป็นหนึ่งเพศหญิงเป็นสองเนาะคณะทำงานก็ฟังด้วยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปอย่างตีเนี่ยต้องไปขยายผลอีกสามโรงด้วย อย่าลืมเลยเดี๋ยวเขาไปกันแล้ว นะครับ แล้วก็รหัสชั้นเรียนบอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะปหนึ่งหนึ่งไล่ไปเรื่อยครับปหนึ่งปสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไล่ไปเรื่อยเลยปหก รหัสอะไร เก้าใช่ไหมปหกรหัสเก้า นะครับห้องถ้ามีสองห้อง นะก็เก้าแล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้าแล้วก็สองแล้วแต่เรา ถ้ามีห้องเดียวก็เลขเดียวเลขหนึ่ง นะครับ โอเคเนาะเมื่อกี้ใครถามอธิบายแล้ว
ลงออฟเดี๋ยวหาวิธีลงออฟฟิศ เสร็จปุ๊บก็ปิดประชุมพอดี ไม่ไม่ห้องห้องห้าคน เอาแค่ต้นต้นไอ้ห้องละห้าคน เดี๋ยว เดี๋ยวกลับไป ค่อยคุยอ่ะ อาจารย์ นั้นรายการก็ล่ะ
เลขที่เลขที่มันมีสองอย่าง มันมีเลขประจำตัวกับเลขที่ ใช่ไหม เลขที่คือเลขที่ในห้องเรียนพอเลขที่หนึ่งเลขที่สองเลขที่สามเลขที่สี่ใส่ตามนั้นเลย ครับครับครับ อย่าลืมอย่าลืมทำเด็กเป็นผู้หญิงบ้างนะครับนะไม่ใช่เอาผู้ชายรูดปื้ดปื้ดเลยนะเออใส่ผู้หญิงบ้าง นะครับ โอ้ย Excel มันง่ายแล้ว copy copy เปลี่ยนชื่อ อย่าลืมนะครับว่าเราเป็นผู้ช่วยคุณครูเขาด้วยนะครับนะ คือที่จริงวันนี้เขาให้เชิญผอ.โรงเรียนมาด้วย แต่ผอ.โรงเรียนเขานั่งไม่นานแล้วครับ เขาก็จะจากไป จริงไหม นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเลยต้องเชิญท่านมาก่อนแล้วเดี๋ยวผอ.โรงเรียนผมจะ conference ให้ ถ้าท่านท่านเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมให้เวลาท่านประมาณสักสิบห้านาทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาบันทึกเลย บันทึกเพื่อที่มันจะสามารถเอาไปใช้กับตัวเนี้ยได้เลย นะครับวิธีการบันทึกเพื่อที่จะให้เป็น เป็นอะไร เป็น format ที่จะใช้ในการอัปโหลดได้ เนาะ ไม่งั้นใช้ไม่ได้
เนี่ย น่ะ อันนี้ก็ใส่ น่ะ แบบรู้เหรอ
ใช่ไหม รวมครับ เป็นชิ้นเดียว ไล่ยาวมาเลย ครับมีคนถามผมว่าต้องแยกชีทเป็นชั้นๆไหมเป็นปอปอไหมไม่ต้องแยกครับ ต่อท้ายกันไปเลยครับทำเป็นสีๆไป นะครับปหนึ่งสีหนึ่งก็นั่นแหละไล่สีไป นะครับ คือถ้าทำเป็นชีทเนี่ยมันมัน มันต้องเอาขึ้นทีละรอบ นะครับ มันขึ้นได้ปื้ดเดียว นะครับเด็กเป็นพันคนนะครับขึ้นทีเดียวเลยครับ
อ่าทวนรหัสชั้นอีกที
ตัวรหัสชั้นอีกทีหนึ่งอนุบาลหนึ่งเลขหนึ่งครับไล่ไปเรื่อยๆเลยครับอหนึ่งอสองอสามอสี่อห้าอหกโอ้ยโทษครับอหนึ่งอสองอสามป ปหนึ่งปหนึ่งก็เลขสี่อ่ะใช่ไหมปหนึ่งเลขสี่ปสองเลขห้านั่นไล่ไปเรื่อยครับ ครับ ไม่ต้องใส่ ตัดทิ้งไปเลย อ่าอนุบาลสองเป็นสองไปเลย ได้ได้ได้ ใช่ถ้าเป็นครูถ้าเป็นครูก็ครู ถ้าครูผู้ช่วยก็ ถ้าเป็นครู ถ้าเป็นครู ผู้ช่วยก็เป็นสี่ คนรอง อ่าสามสาม ไม่ไม่สอง สองสองสองใช่ครับ สาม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 ผู้ช่วยก็สี่ พนักงานก็ห้าห้า ใช่ไหม